สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวซันพาทุกคนนะมาดูต้นนี้เลยนะครับ พรหมพิมานนะครับ เป็นชิ้นผ่าที่เราผ่าเมื่อประมาณเกือบต้นเดือนที่แล้วไหม <laughs> ผมจำไม่ได้นะ ให้ทุกคนมาอัปเดตนะครับ เห็นไหมเห็นไหมต้นนี้มันมี ป้ายแดงๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นหัวผ่าพรหมพิมานที่งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่ได้ตามคลิปในช่องของซันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะที่ซันผ่าหัวไป 8 ต้นนะครับ แล้วก็นี่คือ เขาเรียกว่าผลผลิตของ 8 หัวนั้นนะฮะ มันก็จะมีอะไรอะนางไหม มีลูกไม้ มี นางสวาหะ มีพรหมพิมานนะครับ ที่เราผ่าในวันนั้นนะฮะ อันเนี้ยนางสวาหะหัวไม่ใหญ่เนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่างอกหมดแล้วนะทุกคน คือประเด็นคือผมเห็นว่ามันถุงพลาสติกมันแบบไปชิดกับใบเกินไปนะฮะ ทีนี้เราก็เลย จะมาทำให้ถุงพลาสติกมันสูงขึ้น เดี๋ยวผมจะเอาหลอด แล้วก็มีอันนึงที่จะต้องเปลี่ยนเอาพรหมพิมานเนี่ยเปลี่ยนเข้ากล่องอนุบาลนะครับ คือกล่องอนุบาลเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องที่มีฝาปิดนะฮะ เห็นไหม ใบมันมาชิดกับถุงนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการทำ เอาถาดเตี้ย จริงๆมันต้องใช้ถาดสูงเนาะ อันนี้คือกล่องที่เราเตรียมไว้นะฮะ มันก็จะมีฝาด้วยนะครับ อันนี้ อาจจะลงทุนหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่น่าจะแพงมากนะฮะ อันนี้เราได้มาฟรีด้วยนะ <laughs> เวลาเรา F ไม้จากสวนไหนมา เราก็จะได้กล่องพวกนี้มาด้วยนะฮะ บางทีก็จะได้มาฟรีๆนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน100นะ หรือ100 200ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างชอบมากเลยอะดูมันมีป้ายแดงๆด้วยนะทุกคน ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ แต่ว่าขั้นตอนตอนนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ เราก็จะต้องระวังนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่า ถ้าดึงออกมาแล้วถุงมันเหมือนเป็นถุงสุญญากาศนะครับ มันจะกดลงไปหากับชิ้นบอนหรือว่าต้นบอนเล็กๆของเรานะฮะ แต่ก็ต้องระวังมากๆนะครับ ไม่ให้มันรูดแล้วใบหักอะไรเงี้ย ก็อาจจะช็อกได้นะ <laughs> สำหรับใครที่แบบผ่ามือแรกๆนะครับ แล้วก็ต้นพรหมพิมานเนี่ยมันเป็นต้นที่ หายากนะฮะ ราคาสูงด้วยนะครับ จะสังเกตว่าผมเนี่ยจะค่อยๆใช้มือสอดเข้าไปเพื่อพยุงถาดทั้งหมดให้ได้นะฮะ แล้วก็ดึงเอาพลาสติกขึ้นมานะฮะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งอ่ะสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดึงพลาสติกขึ้นนะฮะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆถอดเอาถาดออกมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ต้องใช้แขนที่ยาวมากนะ เป็นแขนแม่นาคไปเลย <laughs> ใครแขนสั้นนี่คงทำไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะถุงมันยาวมาก ทุกคนจะเห็นว่าเห็นมีอยู่4ใบแล้วนะครับ ที่มันงอกขึ้นมาจริงๆอ่ะงอกเกือบทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ซูมดูชัดๆนะครับ มันจะมี เป็นตาหน่อขึ้นมา เป็นเขี้ยวขึ้นมาก็มีเป็นหน่อขึ้นมาก็มีนะฮะที่ยังไม่เห็นเป็นใบเขียวๆฮะ ส่วนนางสวาหะเนี่ย นางสวาหะก็เป็นอีกบอนสีหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมจะพูดตลอดเลยว่าผมชอบนางสวาหะมากนะ แล้วมันก็ งอกเยอะเหมือนกัน คือบอนมันอาจจะไม่ได้งอกพร้อมกันหมดนะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์ของชิ้นนั้นด้วยนะบางชิ้นเขาอยู่กับเปลือกที่แบบเปลือกแก่ๆเปลือกเข้มๆสีเข้มๆแก่ๆเขาก็จะงอกเร็วแล้วก็บางชิ้นที่มันเป็นตาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาเร็วหน่อย เพราะว่าเวลาเราผ่าเราก็จะแงะเอาชิ้นที่มันเป็นตาหรือว่าเป็นเขี้ยวนะฮะเป็นเขี้ยวขึ้นมาเนี่ยพวกที่เป็นเขี้ยวเนี่ยจะงอกเร็ว ยังไม่รับจองนะครับทุกคน <laughs> ขอดูต่อไปก่อนนะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะเรากล่องเราหมดแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้เป็นไม้เอาเป็นไม้เสียบค้ำขึ้นนะครับตัวนี้คือนางไหมนะฮะนางไหมนี่เราผ่าได้100 กว่าชิ้นเลยนะ นางไหมหัวนะใหญ่มากนะครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะฮะหัวนางไหมใหญ่มาก แล้วผ่าได้100 กว่าชิ้นน่ะ แล้วคิดดูว่าคนอื่นเขาจะผ่าได้เยอะขนาดไหนแล้วนางไหมจะราคาเป็นยังไงนะฮะคงจะสะเทือนน่าดูเลยนะครับ ผมก็เอาหลอดนะฮะนี่เป็นหลอดแข็งนะไม่ใช่หลอดดูดน้ำธรรมดานะหลอดแข็งที่เอาไว้ค้ำก้านมันนะฮะ เป็นเศษๆที่เราเหลือจากการตัดค้ำก้านก็เอามาค้ำถุงพลาสติกนี่แหละนะครับ คือตัวถุงเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาหนังยางมัดปากนะครับเพราะว่ามันมัดไม่ได้เราก็ใช้ลักษณะการม้วนๆๆให้มันอัดอากาศเข้าไปแล้วก็เอาไปเสียบอยู่ที่ ใต้ถาดเพราะว่าถาดมันเป็นถาดทรายเนาะมันก็จะหนักมันก็จะทับก็พอดีแต่อากาศมันก็จะซึมออกเรื่อยๆนะฮะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนางไหมนะครับ มันเห็นมีอยู่ใบหนึ่งอ่ะเนี่ยมีต้นหนึ่ง งอกขึ้นมานะเห็นไหม งอกปุ๊บมี ป้ายปั๊บเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราผ่าชิ้นใหญ่ <laughs> อย่างที่ผมเคยพูดนะฮะว่า เราเป็นสวนเล็กเนาะการที่เราจะสู้กับสวนใหญ่ๆได้ก็คือเราต้องทำไม้ให้มันโตมาแล้วมันสวยเลยอ่ะให้มันมีป้ายมีอะไรมาเลยอย่างเงี้ย สวยเลยนะครับจริงๆเนี่ยสวยแล้วมีป้ายมีอะไรชัดเจนแล้ว ถาดของนางไหมเนี่ย ดีอย่างหนึ่งนะเราใช้ชิ้นหนึ่งต่อกระถางหนึ่งนะมันเป็นกระถางเล็กๆกระถาง1 นิ้วนะฮะเราก็เอาทรายใส่แล้วก็เอาชิ้นหัวใส่ ก็ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็เวลาที่จะเปลี่ยนไปใส่กระถางเวลาเขาโตขึ้นเนาะเปลี่ยนจากทรายไปใส่ในดินอย่างเงี้ยก็น่าจะเปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ชิ้นเดียว ในกระถางเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องระวังมากเพราะว่าเราเอาหลอดนะครับไปค้ำเห็นไหมพอหลอดมันค้ำมันก็จะดันถุงพลาสติกขึ้นนะฮะ แต่ถุงพลาสติกไม่ขาดหรอกเพราะว่ามันหนามาก ผมก็ได้มีโอกาสไปดู ตลาดบอนสีที่อยู่ในจังหวัดนะฮะตอนนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะฮะมา พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ต้องการจะซื้อบอนสีนะฮะก็มาที่ตลาดบอนสีตอนเช้าของสุราษฎร์ก็ได้นะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์มั้งนะฮะผมจำไม่ได้แต่ว่าเมื่อวานวันก่อนนะที่เราไปก็ ไปดูที่ ตลาดสด ป่าไม้นะครับแถวแถวในเมืองสุราษฎร์นะฮะ ถ้าใครเคยผ่านแถวนั้นก็น่าจะรู้แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มมีตลาดบอนสีแล้วนะแต่ผมเสียดายมากเลยผมก็ถ่ายคลิปเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ไปพูดคุยกับแม่ค้าเยอะนะฮะเดี๋ยวอาจจะได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะฮะ สำหรับเอาใจคนภาคใต้เนาะ <laughs> สุราษฎร์ชุมพร นครศรีอะไรนะที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเพราะว่าก็มีแม่ค้านะเขาก็มาจากอำเภอต่างๆนะครับมารวมกันอยู่นะฮะในจังหวัดสุราษฎร์ ถาดนี้ยังไม่งอกเท่าไหร่นะฮะแต่มีต้นหนึ่งงอกอยู่ลึกๆเลยอันนั้นก็มีป้ายเช่นเดียวกันนะต้นเนี้ย ถ้ามองเห็นดีๆนะมันจะมีป้ายสีแดงขึ้นมา นางไหม อ๋อแล้วตลาดที่ผมไปดูวันนั้น พระนครสวยมากเลยพระนครน่ารักมาก คือไม่ได้ใบใหญ่นะเป็นพระนครต้นเล็กๆใบกลมๆนะฮะ น่ารักมากๆเลย สำหรับ ไอ ชิ้นผ่าล็อตนี้คิดว่าน่าจะอีกประมาณกลางเดือนหน้านะกลางเดือนธันวาก็น่าจะโตหมดแล้วน่าจะได้ย้าย ลงกระถางเล็กแล้วนะกระถางสัก 2-3 นิ้วอย่างเงี้ย ช่วงนี้บอนสีที่ผ่าหัวชิ้นหัวมันจะงอกช้าหน่อยนะครับทุกคน ยิ่งใครอยู่ภาคที่มีอากาศหนาวช่วงหน้าหนาว ก็ยิ่งต้องอดทนนะครับแต่ก็สังเกตดูถ้าเขาไม่เน่าเนี่ย หัวเขาก็จะอยู่อย่างนั้นแหละชิ้นผ่าเขาก็จะอยู่อย่างนั้น หมายถึงว่าเขาอาจจะพักตัวแล้วก็รอให้ อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันถึงจะเริ่มงอก เสร็จไปเรียบร้อย3ถาดเนาะ ไอตัว ตรงกลางเนี้ยนะครับที่เป็นถุงขุ่นๆเนี่ยผมก็ ไม่ได้เปิดดูนะเพราะว่ามันเป็นลูกไม้นะเดี๋ยวเราจะมาทำถาดนี้ต่อนะครับ ถาดนี้จะมีไม้4ชนิดนะเพราะว่ามันเป็นแบบบอนสีหัวเล็กอะ่ะเราก็เอา ผ่าแล้วเอามารวมกันในถาดเดียวแต่ว่าก็แบ่งเป็น4ช่องให้เขาอยู่นะฮะจะได้ไม่ปะปนกัน สถานที่ก็รกมากเลย <laughs> ผมนี่กลัวงูมากเลย กลัวงูจะออกมาฉกนะ แต่ว่าถ้าโตอีกสักระยะหนึ่งอ่ะ ก็จะเอาเข้าโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนต้นบอนนะฮะก็จะเอาเข้าไปในโรงเรือนนั้น แต่เท่าที่เอาเข้าไปนะครับล็อตก่อนๆที่เราทำช่วงแรกๆเนาะเราเข้าไปแล้วเราเปิดฝา รู้สึกว่า พอหน้าดินมันแห้งอ่ะมันก็ทำให้ชิ้นบอนสีแห้งไปด้วยนะก็ต้องคอยเอาจุ่มน้ำพอจุ่มน้ำปุ๊บสัก 2-3 วันเอาแตกหน่อมาใหม่1หน่อ2หน่ออย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเอาน้ำพรมแล้วก็แตกหน่อมาใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ไม่ตายนะฮะ อันนี้ผมใช้หลอดทิ่มลงไปในทรายเลยนะ คือดูตรงที่มันไม่มีชิ้นผ่าแล้วก็เอาทิ่มลงไปเลยเพราะว่ามันเป็นถาดทรายเลย ทุกคนก็เล็งๆไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับจองนะฮะเล็งๆไว้แล้วก็ไปติดตามเพจได้นะครับเพจบอนสีณบ้านสวนนะครับเผื่อว่าอยากได้ลูกไม้เอ้ยไม่ใช่ลูกไม้สิอยากได้ต้นอ่อนเล็กๆของพรหมพิมานเองหรือว่า เหลืองกันตนาก็มีนะ จำได้ว่าเราผ่าเหลืองกันตนาไปด้วยในนี้แหละ แล้วก็มี อะไรเอ่ยนราธิวาสนะฮะนราธิวาสก็มีนะในนี้นะในช่อง4อันนี้แหละนะครับแล้วก็ นางไหมอย่างที่บอกนะฮะ นางไหมเนี่ยคือเยอะสุดเลยผ่าเพราะนางไหมนี่หัวใหญ่มาก ให้ดูสภาพแอดมินนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะตรงโลโก้กลมๆนะครับแล้วก็ดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับที่มุมบนซ้ายขวานะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปกันแล้วนะบ๊ายบาย